เริ่มแล้ว ผู้ใดมีปัญหาในการอัดคันแท่นานะครับ มันหัวแล้วกับบ่จบ แต่ผมสินำเสนอวิธีนี้จบเลยมาเบิ่งมาเบิ่ง มาเด้อ ดับแรกเฮามาคันแท้กัน เอ้ยหูหึงเบิ่งงามดิ มาก่อนครับมาก่อนดับแรก มาก่อน แรก อ่ะเรียบร้อยนี่ เอากระเบื้องก็ได้ บ่มีก็ นี่ครับฝาถังสองร้อยลิตรเนาะตักลงไปเลย โอ้ <laughs> โอ้สักบลง เอาหมางไม้กัน เอ้ยหาขึ้นไรเลย
เฝ้าอัด ไหลไปหาเพิ่นมาแล้ว โอ้ my god
ฮึบนี่ สักลงไปเลย โอเค เอาดินมาโปะ นี่ ฮึบฮึบ จบ จบไหม มาแต่ไหนนี่ เอา อยู่ปะ มาต้องแบก
เรียบร้อย
ถุงปุ๋ยให้ดินให้มันยากครับนี่ เอาจบสวยงามครับ เอาไปทีเบิดปัญหา เรียบร้อยได้เงือ โอเคครับฝากกดติดตามในเถอะ เอาแล้วกลับไป